สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำครับผม นี่พบพ้อกันนะครับ ศรีสะเกษคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ โอ้ ผู้ใดมาแน่ล่ะครับโอ้ลานค้าหลังเวทีเฮากำลังคึกคืนนะครับผมพูดนะ มาแล้วครับทีมน้องๆปลาลูกคอก โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับได้หยังล่ะคือยัง ได้ลังได้หยังมัน ลังของ โอ้ชุดนัด โอ้ ป้าโถ พี่น้องครับ เจ้าได้หยังไม่ให้กันนะ
มาแล้ว
โอ้
โอ้ยแนะนำน้ำมันก็พร้อมดีให้เพิ่นได้ขายของ
สวัสดีครับ
เออ เนี่ย
โอ้ยน้อง ฮ๊อดดี้
ครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพชรบึงกุย
ได้หยัง
ค่ะเสริมนามสกุลให้เพิ่นดีดีดอกถามเขาไปเขาใส่บ่
น้องปิยพร
ได้หยัง
พาเด็กดาก
ได้หยังแน่ครับเพิ่นมานั่งคือได้อันนั้นได้อันนี้
อ่ะ
ได้ผมได้หยังบ่ซั่นเด้ครับ
พูดมานั่งคือได้นั่นนะนี่
โอติเพิ่นโอ้ซื้อบ่
มีน้องไห้อยู่จ้ะ
เนี่ยครับ
แบกทั้งน้ำอ้อมไม่ที่เห็นเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ให้แบกทั้งน้ำพะนะวะ
ไอ้หอมแก้มมาสมอได้ให้เจ็ดชูหอนหนึ่ง
เอาอีบ่ฮอดดี
เอาบ่
จูบได้บ่จูบได้บ่
บ่บ่บ่
แน่เอาเสร็จแล้ว สิแม่นแพงเนาะ
หอมบ่หอมหอมแก้มเร็วให้เจ็ดชูหอนหนึ่ง
จูบได้บ่
จูบเลยบ่เขาว่า
จูบได้เอาจูบปากเด้
แม่นจูบปาก
เดี๋ยวถอดเฉียวปลอมก่อนเด้
โอ้ย
พวกว่าบ่ทันเขาอยู่
ถอดเฉียวปลอมก็ได้
เพื่อนเพิ่นว่าใจหลายเพิ่นว่า
สร้างเล่ร่อน
มาแล้วสร้างเล่ร่อน
ใจหลายโอ้ย
สร้างเล่ร่อนก็มา
ก็สิหัว
สวัสดีฮอต
แล้วพะนะ
พ่อใจโพด
ดี้เพิ่นว่า
ตาหวันตันเครื่อง
ปากไฟยังค่ะ
พี่นะครับ แนวกินแรงเฮา ที่นี่เลยครับ มาชมบรรยากาศจักหน้อยครับพี่น้องครับ เบิงเบิงเต้นไผนี่พี่น้องเต้นไผนี่ คือเลี้ยงอลามงามตาแท้พะนะ บ่ต้องพูดถึง เหลียวมาแต่ไสก็ฮู้จักเนาะครับว่าเต้นผู้ใดนี่ แก้วเลยครับ เรียนผาเต้นใหม่เด้อพี่น้องครับ ไปเบิ่งศาสตร์หน้าเวทีพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดศาสตร์หน้าเวทีเฮาไหลไป ควรนะ ว้าโธ่พุ่นนะ โอ้เพิ่นคือมาปูสาดเลยตอนนี้เพิ่นกำลังมาคัดคนออกเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิขายบัตรแล้วนะครับ เพิ่นสิขายบัตรแล้วเพิ่นก็เลยมาคัดคนออก <coughs> เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิทดสอบระบบเสียงเนาะครับเนาะ ถ้าเทื่อน้องมาเฮาก็สิได้เบิ่งว่า เฮาก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะดอก ทีมงานหยังน้อนี่เนาะ ทีมงานบ่ยันไผปาดทู ก็ที่โพดแท้ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้เป็นงานปิดวิกครับพี่น้องครับ แต่ก็มีศาสตร์มาปูอยู่ พุ่นน่ะ เมืองคนล่อเข้างานเขาสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อ คนล่อซื้อบัตรเข้างานนะฮะเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ข้างนอก คือเพิ่นยังมาปล่อยเข้ามานะครับ เนี่ยเห็นบ่ สุดยอดอีหลีครับสุดยอดอีหลี เป็นไงครับพี่น้องครับ ในเนี่ย สุดยอดเลยนะครับผม บริเวณมื้อนี้ เป็นพื้นดิน เป็นพื้นคล้ายๆพื้นตลาดเพิ่นเป็นสถานที่ตลาดนัดนะครับ ปรับสถานที่ใหม่ รับรองครับ อย่าลืมเตรียมแมส ปิดจมูกมานำครับไงทวนๆแน่นอนครับ กว้างขวางนะครับผม กว้างใหญ่ไพศาลมื้อนี้ครับ เต็มลานเต็มเดินกันเลยทีเดียวนะครับผม ร้านค้าข้างนอกหลายข้างในก็มีนะครับผม 3-4 ร้านนะครับข้างใน คุณนะครับเมืองความกว้างนะครับอันนี้เขา ให้เบิ่งมุมกว้างนะครับใหญ่บักอย่างคักเลยจุคนได้หลายพันเลยนะครับผม นี่ อ่ะ ชัดเจนแล้วนะครับ ม่วนซื่นโฮเซลกันเต็มที่นะครับ ระบบเสียงระบบไฟเฮา เรียบร้อยนะครับ เหลือแผนกฟังทั้งอาจารย์ดนตรีฟังทั้งเครื่องเป่าเนาะครับเนาะ ฟังทั้งกลองเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์ป้าโถเรียบร้อยเบิดแล้วต้นฟังทางนี่ไหม เหลือโอ้ฟังนั่นบ่ยากเนาะเขาเจ้าเนาะ
พระเจ้าตั้งไง
ครับเขาเจ้าตั้งไง
ว่าตั้งยาก
อาจารย์เปียกไปไหนครับผมสวัสดีครับ รายการที่เก่านะครับเนาะ <laughs> ห่อน ห่อนห่อนห่อนเอาไอ้เลียบ อาจารย์เบิร์ดเบงได้ครับผมสวัสดีครับผมป้าทุเฮ็ด
โอ้ยบ่แต่งหน้าแต่งตาบ่มันจะบ่ทันดี
โอ้ยทานครับออกดึก
จงไว้ท่าทั้งหน้านี่
ออกดึกครับออกดึก
จงไว้ ออกดึก
โอ้สุดยอดเลยครับ ป้าเมืองมุมสูงพี่น้องครับ นี่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมืองมุมสูง จักว่าสั่นใดหลืบใดเนี่ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย พุ่นนะ ง้าวลงไปพุ่นครับ อันนี้คือมุมไก่นะครับนี่ครับถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ครับ คือมุมไก่เนาะเนี่ยมุมภาพรวมของเวทีนะครับ ที่พี่น้องเห็นความสวยงามนะครับผม พูดนะ สุดยอดนะครับ ยิ่งถ้าไปถ่ายตรงบันไดนี่แห้งคักแห้งใหญ่คัก พี่ครับ ตรงนี้ มาตรฐานอีหลี พูดนะ เบิ่งพี่น้องครับ <laughs> ใหญ่อีหลี สูง พูดนะครับ ความสูงเนาะ สุดยอดเลย เบิ่งมุมสูงด้านหลังเวทีครับ ด้านหลังเวที พูดนะ พี่น้องจะได้เห็น การเป็นอยู่ของศิลปินนะครับผม สุดยอดอีหลีนะครับ
โอ้ยคนมันแน่นอัด
คนมันหลาย
คนแน่น
คนแน่น
คนแน่นแม่จนบ่ได้เบิ่งบ่ลำ
โอ้ย
แม่บ่ได้เบิ่งบ่ลำเลยมื้อนั้น
ผู้ล่ำเลยบ่ฮู้ได้ว่าคนแน่นหรือบ่แน่น
ผู้ล่ำบ่อันนี้แล้วบ่ได้ย่างลงไปปานนั้นเนาะล่ำอยู่เทิงเวทีพี่เนาะ
เออ เอา แม่นสั้นมันว่าโอ้ยคนหลายคุณแม่คนหลายก็โทรไปหาสั้นนะ เออคนหลายคุณแม่เห็นว่า ก็ไปทาอยู่หันก็โอ้ยเห็นบ่เห็นกันดอกกับบักสั้นนี่วันนี้ลูกชายมันมนไปหนาห้านวันนี้เดินไปหาบักสั้น
ครับผม
<laughs> ตำบลละเวนะ
ลูกหมอลำรักทุกๆคนนะ
ครับขอบคุณครับแม่
มันค่อยบ่จากนี่
ว่า
ขอบคุณครับ
ไปพุ่น
บักไฟหวานกับพระท่านได้สุกดีพุ่นละไปบ้านพุ่น20พุ่นละสิได้
โอ้
เออมักไฟหวานกับพุ่นละวันที่20พุ่นละสิได้กิน
เออ
บักไฟหวานบ่
แม่นบักไฟหวานบัก
จ้า
โอ้มาแล้วรถพระเอกวัดมาแล้วแม่
ที่ว่ารุ่น เออพระเอกวัด
พระเอกวัดแน่พระเอกละน้อยนะมาแล้วมาแล้ว
เออ
มักไฟหวานฮอดมือพุ่นพุ่นละไปเบิ่นว่าพุ่นละสิได้กิน
ครับผม
อย่าลืมไป
ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมแม่แม่แน่อยู่ในบ้าน
ครับผม
ไปเบิ่งได้แม่ก็นำหมดหมู่เขาว่าคือดูไปเบิ่งบ่ดูไปเฮ็ดจังไดวะ
<laughs>
เอาไปสารคามกังคมจังสิ
อ่ะ
สารคามกับกังห่มเบิ่งเอา
ไปสาร
แมน
ฝนตกห่ำ
คามเปิด
ฝน
โอ
ฝนตก
ตกแห้ง
้
ห้ำเปิดวง
โอ้
เปิดวงดีฝนตกแห้ง
เปิดมือเปิดวงนะบ่
200-300 โล
ป้าสุดยอดอีหลีแม่สุดยอดเลย
สิมักซ้ำใดเราพวกแมน
ป้าดโถ300 โลก็นำไปที่เรา
ไปคือเก่าเฮาว่ามา
ก็นำละเนาะ
สุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลย
ก็คนมาก
ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่
นี่ ตายแห้งเดี๋ยวพวกแม่กันไป
กินข้าวแล้วบ่ครับกินข้าวแลงแล้วบ่
ยังเอาเขามาส่ง
โอ้
โบ
โอ้น้องโบวัชระ
ก็สิได้ลบไปอาบน้ำจะสิได้ลบให้ม่
โอ ครับครับครับเดี๋ยวจังมากอะไรดอก
มาทางหลังเวทีคือเก่า
มันอยู่ใกล้ๆน่ะ
ครับผม
แต่ไปขอเขาทั้งคุณเพิ่นมาให้เขา
ครับ
จะเอาเขาไปส่งลูกให้ไปน้ำแม่บ่ได้บ่ได้เพิ่นมา
<laughs> นี่นะครับพี่น้องครับมาแล้วครับคุณนะ ลังรวยๆหลายๆเข้ามาแล้วคุณนะ ลังเข้ามาแล้วลังเข้ามาแล้วพี่น้องเฮา เอาสำหรับคลิปนี้ฮอตซิล่าพี่น้องเพียงสนิก่อนนะครับผมเดี๋ยวจังได้พอกันอีกคลิปต่อไปครับเดี๋ยวมีอย่างสิมานำเสนอพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ
พี่น้อง